สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผม Gentleman 10 Silver นะครับ
พี่มีคำถามมาถามน้อง เว็บแรกที่น้องเห็นแอปพลิเคชัน NZ Chat เนี่ยน้องรู้สึกยังไงบ้างครับ
ถ้าเอาพูดตามความจริงเลยนะฮะตอนแรกที่ผมรู้จัก NZ Chat เนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันคืออะไร ผมไม่รู้ว่า นี่คือแอปอะไรหรือว่าเขาทำอะไรได้ แต่ว่าพอหลังจากที่ผมเนี่ยฮะได้ติดตามศึกษาดูเนาะก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วแอปเนี้ยเป็นแอปที่มันดีมากแล้วมันก็น่าตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่ามันเป็นแอปที่รวบรวมนวัตกรรมแปลกๆใหม่ๆนะครับผมโดยเฉพาะคุณสมบัติของBook AI เนี่ยครับผมซึ่งมันเป็นนวัตกรรมที่คนไทยสร้าง แล้วก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวของคนไทยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแอปเนี้ยมันมีจุดแตกต่างจากแอปแชทที่เราเคยใช้ แล้วยังเป็นเรื่องของคุณสมบัติในการที่ยังเขย่าเพื่อหาเพื่อนที่อยู่ในระยะ 10 กิโลเมตรซึ่งมันใกล้ตัวดี นอกจากนี้ยังสามารถที่จะประชุม meeting Zoom แล้วก็ยังมีร้านค้าในตัว มันมีอะไรมากมายครับผมในแอปแอปเดียว ซึ่งจากตอนแรกที่ผมมองว่า เฮ้ยมันดูก็แอปแชททำไมแอปดูไม่มีอะไรมันผมรู้สึกตื่นตาตื่นใจพอได้รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง ผมก็เลย อยากจะแนะนำทุกคนนะครับผมให้มาโหลด NZ Chat ไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็มาร่วมตื่นตาตื่นใจกับ คุณสมบัติต่างๆของ NZ Chat ผมรับรองเลยครับว่าทุกคนที่โหลดจะต้องประทับใจแล้วก็ไม่เสียใจแน่นอนครับ